สวัสดีครับ ตอนนี้ในทุกรายการในยุโรปเนี่ยก็พักเบรกให้กับทีมชาติในขณะที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ย ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ใน premier league เนี่ย liverpool เองก็เหลือจำนวนเกมน้อยกว่าแมนซิตี้อยู่หนึ่งเกมแมนซิตี้เนี่ยเหลืออยู่แปด liverpool เหลืออยู่เจ็ด liverpool เล่นนัดที่สามสิบเอ็ดไปแล้ว ส่วน แมนซิตี้เนี่ยจะเล่นนัดที่สามสิบเอ็ดเนี่ย ในวันที่สามสิบมีนานี้แหละออกไปเยือนฟูลแลม ในแปดเกมที่แมนซิตี้เนี่ยจะเล่น และยังมี เอฟ เอ คัพ รอบรองชนะเลิศซึ่งจับสลากไปเจอกับไบรตัน ส่วน UCL ในรอบแปดทีมก็จับสลากไปเจอทีมร่วมลีกอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ และถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสที่จะไปเจอกับ ยูเวนตุส เพราะยูเวนตุสเนี่ยพบกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม เกมที่จะเล่นจนกระทั่งถึง จบซีซั่นก็คือวันที่สิบสองพฤษภาเนี่ย มันก็จะมีจำนวนเกมเหลืออยู่ที่แทรกเข้ามาในรอบรองชนะเลิศใน UCL รวมกับรอบแปดทีมด้วยก็ทั้งหมดสี่เกมนะครับแล้วก็ไปเล่นนัดชิงวันที่หนึ่งมิถุนา ที่สนามเหย้าของ แอตเลติโกมาดริดที่กรุงมาดริด ส่วนใน เอฟ เอ คัพเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะไปเล่นรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ กับไบรตัน ก็จะไปสู่นัดชิงซึ่งก็จะเตะในวันที่สิบเก้าอาทิตย์ที่สิบเก้า พฤษภาคม หลังจากนั้นสิ้นเดือน ตอนวันที่หนึ่งมิถุนาเนี่ย รายการชิงแชมป์ถ้วยใหญ่ในยุโรปก็คือ UCL นัดชิงชนะเลิศเนี่ยที่กรุงมาดริด ที่สนามเหย้าของแอตเลติโกมาดริดเนี่ย ถ้าแมนซิตี้เนี่ยมาตามนัดแล้วก็หวังเป้าว่า จะได้แชมป์ทั้งสี่รายการ แต่ปัญหาก็คือการที่จะไปถึงแชมป์ทั้งสี่รายการเนี่ย มันมีก้างขวางคอชิ้นใหญ่เลยนะครับ อุปสรรคที่จะทำให้แมนซิตี้เนี่ยไปไม่ถึงเป้าหมายเนี่ยมันมี เมื่อมองจากเป้าหมาย ที่แมนซิตี้เนี่ยบรรลุเป้าหมายไปแล้วนะครับ ก็เป็นคาราบาวคัพได้แชมป์ไปแล้ว จากนั้น เอฟ เอ คัพเนี่ยก็เป็นรายการที่ใกล้เคียงมากที่แมนซิตี้เนี่ย จะได้แชมป์ในรายการนี้ เพราะการเจอกับไบรตัน และ มีโอกาสที่จะไปเจอวูฟแฮมตันในนัดชิงชนะเลิศ ในเกมเจอวูฟเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ยากเพราะ แมนซิตี้เองเนี่ยก็เคยที่ ไม่สามารถเอาชนะวูฟแฮมตันได้และ เกมที่จะไปเล่นกับวูฟเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่ทางวูฟแฮมตันแล้วก็แมนซิตี้เนี่ย จะได้พัก ยาวถึงหนึ่งสัปดาห์ไอ้ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นคีย์สำคัญ ดังนั้นถ้ามองว่า โอกาสสูงมากๆที่แมนซิตี้จะได้สองแชมป์เนี่ยก็คือแชมป์คาราบาวคัพได้ไปแล้วแล้วก็แชมป์ เอฟ เอ คัพ ส่วน premier league เรานี้แหละนะครับ เป็นคำถามเพราะอีกแปดเกมของแมนซิตี้เนี่ย ต้องตั้งเป้าหมายว่าทุกเกมต้องสามแต้มเท่านั้นนะครับก็คือชนะทุกเกม และใน UCL เนี่ย มีโอกาสเสมอได้แพ้ได้ขอให้ผลรวมเนี่ยทำให้แมนซิตี้เนี่ยสามารถผ่านท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปแล้วก็มีโอกาสไปเจอกับยูเว่ จากนั้นถ้าสามารถผ่านยูเว่ทั้งสองเกมเมื่อได้สกอร์รวม ที่จะเข้ารอบไปชิงชนะเลิศก็จะไปเล่นนัดสุดท้ายที่กรุงมาดริดเหมือนกัน โจทย์ใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่สองถ้วยหลังนี่แหละนะครับก็คือ premier league กับ UCL แต่ทีนี้เนี่ย ปัญหาก็คือที่จะต้องมองก็คือในแปดเกมของแมนซิตี้เนี่ย มันมีเกมที่จะเจอฟูลแลมในวันที่สามสิบเนี่ยจากนั้นก็ไป เปิดบ้านรับคาร์ดิฟซึ่งเกมนี้เนี่ยก็น่าจะยกสามแต้มให้ไปเลยแต่เกมที่ มีคำถามตัวใหญ่ๆก็คือเกมที่แมนซิตี้เนี่ยจะต้องไปเจอคริสตัลพาเลซเจอท็อตแนมสเปอร์ เจอแมนยู นะครับเจอเบอร์ลี่เพราะการเจอเบอร์ลี่เนี่ยต้องไปเยือน แล้วก็การเจอเลสเตอร์ เลสเตอร์ ตอนนี้ เลสเตอร์เนี่ยไม่เหมือนเลสเตอร์ก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่ว่าดีกว่าหรือไม่ดีกว่า แต่มันมีสิ่งที่สะท้อนให้เห็นก็คือ ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปเนี่ย เวลาไปเจอทีมที่มีอดีตกุนซือของ liverpool คุมอยู่เนี่ยอย่างเจอนิวคาสเซิลของลาฟาเนี่ย ก็เสียท่านะครับแพ้ให้กับลาฟา ในส่วนของการไปเจอกับปู่รอยนะครับรอยฮอดสัน ก็มีการเสียท่าให้กับ คริสตัลพาเลซของรอยฮอดสัน ตอนนี้ อดีตกุนซือของ liverpool ก็มาคุมใน premier league อีกคนหนึ่งก็คือ เลสเตอร์ซิตี้ซึ่ง เบรนแดน โรเจอร์เนี่ยก็เพิ่งย้ายเข้ามาคุมหลังจากทางเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ปลดกุนซือคนเก่าออกจากนั้นเกมสุดท้ายเนี่ยแมนซิตี้จะต้องไปเจอไบรตัน ต้องชนะโดยที่ออกไปเยือนไบรตันในนัดสุดท้าย ถ้าสมมุติว่าในรอบรองชนะเลิศเนี่ย ผลการแข่งขันออกมาก็คือแมนซิตี้เนี่ยสามารถผ่านไบรตัน เข้าไปชิงชนะเลิศในเอฟเอคัพได้ เกมที่จะเจอกับไบรตัน ก็จะเป็นเกมที่ไบรตันเนี่ยอยากจะล้างตาความมุ่งมั่น ของไบรตันเนี่ยก็จะสูงมากเป็นพิเศษและเบอร์ลี่ตอนนี้ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะปลอดภัยถ้าถึงตอนนั้นในเบอร์ลี่เนี่ยยังไม่ชัวร์แต้มยังหนีไม่ขาดจากทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นเนี่ย เบอร์ลี่เป็นทีมที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นทีมที่เล่นบอลหนัก ลูกตุกติกเยอะแล้วก็ของแสลงก็คือเล่นบอลหนักเล่นบอลโด่งจู่โจมเข้าหาคู่ต่อสู้ อุปสรรค ในส่วนนี้มันเป็นโจทย์ที่ต้องคำนึงถึงการเล่นกับไบรตันเนี่ย ในโดยปกติอยู่แล้วนะครับในรอบรองชนะเลิศเนี่ย การเจอกับไบรตัน ก็จะไปเล่น ที่เวมบลีย์จากนั้นก็จะไปชิงซึ่ง premier league จบแล้ว ก็จะเป็นคำตอบแล้วว่าแมนซิตี้เนี่ย จะสามารถคว้าแชมป์ในพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าถ้า ที่เหลือนะครับแปดเกมทั้งหมดเนี่ยที่ผมไล่เรียงมาเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยชนะรวดทุกเกมก็ชัวร์ว่าแมนซิตี้เนี่ยได้แชมป์แน่ แต่ปัญหาก็คือการเจอท็อตแฮมฮอตสเปอร์เนี่ย สามเกมติดๆกันโดยที่เป็นเจ้าบ้านสองเกมแล้วก็ ไปเยือนหนึ่งเกม เกมเหย้าเกมเยือน ที่จะต้องเล่นใน UCL แล้วก็เกมที่ต้องเปิดบ้าน เล่นกับท็อตแฮมฮอตสเปอร์ การที่ต้องเจอทีมเดิมๆซ้ำๆแล้วก็เล่นในลีกเดียวกัน มันเป็นอะไรที่ยากมากเพราะ หลังจากที่ผลในเกมหนึ่งออกมาเนี่ยมันก็จะมีการวิเคราะห์จะมีการแก้เกมแล้วก็จะมีการแก้ทางกัน โอกาสที่จะชนะรวดทั้งสามเกมเนี่ย ไม่ง่ายนะครับโดยเฉพาะทีมอย่างสเปอร์ทีมอย่างสเปอร์เนี่ยสามารถทำให้ผลลัพธ์มันออกมา เป็นได้สามหน้าก็คือแมนซิชนะ เสมอหรือสเปอร์ชนะ จุดที่สำคัญก็คือโจทย์ของแมนซิตี้เนี่ยจะต้องชนะทุกเกมเพราะเหตุว่า liverpool กับแมนซิตี้เนี่ยตอนนี้ไม่ว่าใครก็ตามในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็คือตั้งเป้าว่าจะชนะทุกเกมมันก็ต้องตั้งสมมติฐานว่าทีมคู่ต่อสู้เนี่ยชนะทุกเกม ถ้ามีเกมใดเกมหนึ่งที่แมนซิตี้เนี่ย ทำแต้มหล่นไม่ว่าจะเสมอหรือแพ้ก็ตาม แมนซิตี้เองนี่แหละนะครับก็จะหลุดไป เป็นรองแชมป์ liverpool ก็จะเข้าป้ายแทนถ้าเก็บชัยได้หมด เมื่อมองจากโปรแกรมเนี่ย liverpool เนี่ยมีโปรแกรมที่ไม่ได้โหดเท่า ระหว่างนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าแมนซิตี้เนี่ย จะต้องไปเล่นใน เอฟ เอ คัพรอบรองแล้วก็ เกมที่จะเล่นใน UCL เนี่ย มันมีโอกาสเสมอได้แพ้ได้นะครับเพราะมันเล่นสองเกมเมื่อสกอร์รวมหรือ away goal ได้มากกว่า ก็มีโอกาส ที่จะเข้าไปรอบต่อไป เจอสเปอร์เนี่ยในสามนัดซึ่งเล่นใน UCL สองนัดแล้วก็เล่นใน premier league หนึ่งนัดที่จะเล่นในวันที่เก้าวันที่สิบนะครับก็คือค่ำคืนที่เก้าต่อวันที่สิบแล้วก็ ในค่ำคืนวันที่สิบเจ็ดต่อวันที่สิบแปดนั่นก็คือเล่นตีสอง ไอ้ตรงนี้แหละคือเป็นจุดที่ทางสเปอร์ ไม่ยอมแน่นะระหว่างนั้นนี่จะต้องเจอคริสตัลพาเลซเคยแพ้คริสตัลพาเลซในการเปิดบ้านที่เจ้าของตัวเองก็คือเอติฮัดสเตเดียม ก็แพ้ไปแล้ว การที่จะไปเยือนทีมอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ย ก็เป็นโจทย์ที่ยากจากนั้นยังมีเกมใน แมนเชสเตอร์ดาร์บี้อีก การเล่นเพื่อศักดิ์ศรีแล้วก็แมนยูเองเนี่ยก็ลุ้นโควต้า UCL เพราะจะไปหวังจากรายการบอลถ้วยใน UCL เนี่ยตัดไปได้เลยนะครับ โอกาสเดียวแมนยูเนี่ยสามารถที่จะคว้าโอกาสนั้นจากการทำผลงาน ต้องเก็บทุกเกมด้วยตั้งเป้าคิดว่าชนะทุกเกมที่เหลือเหมือนกัน การเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้เนี่ยมันก็เป็นศึกใหญ่ ทำไมถึงบอกว่า liverpool เนี่ย เป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่ก็เพราะว่าด้วยสถานการณ์เนี่ยทั้งสองทีมไม่ว่า liverpool แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย จะต้องตั้งเป้าที่จะชนะใน premier league ทุกเกมเพราะคู่ต่อสู้เนี่ยมันเบียดแบบหายใจรดต้นคอ เสมอไม่พอเลยทีมใดเกมหนึ่งตอนนี้ liverpool เนี่ยเหลือมาสองแต้มแต่ถ้าในเกมที่ทางแมนซิตี้เนี่ยไปเยือนฟูลแลมแล้วเก็บสามแต้มได้สถานการณ์แมนซิตี้ก็จะมานำ liverpool อย่างแต้มนะครับลูกได้เสียก็จะปรับเพิ่มขึ้นขึ้นอยู่กับว่าจะชนะเท่าไหร่ แต่ ในรอบ ที่จะไปเจอยูเวนตุสต้องอนุมานสันนิษฐานว่ายูเวนตุสเนี่ยผ่านอาแจกได้แน่เพราะ ได้เปรียบในทุกเรื่อง ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถ้าเจอในถ้วยใหญ่ในบอลยุโรปเนี่ย ยูเว่เนี่ย ทำคะแนนทิ้ง ทีมที่ไล่มาเนี่ยเป็นสิบคะแนน การ พักผู้เล่นเนี่ยชัดเจนมาก พักแล้วก็ไปใส่ผู้เล่นให้เล่นเต็มใน UCL ก็ไปโฟกัสตรงนั้น จุดนี้แหละ เป็นข้อได้เปรียบของยูเว่ เจออาแจกโอเคอาแจกอยู่ในลีกเนี่ย อาจจะพักตัวแต่ก็เชื่อว่าถ้าเทียบกันแล้วระหว่างโอกาสที่อาแจกจะเข้ารอบมาเจอกับแมนซิตี้ถ้าแมนซิตี้ผ่านสเปอร์ไปเนี่ย ก็น้อยกว่า โอกาสที่ยูเวนตุสเนี่ยจะเข้ามาเจอแมนซิตี้แน่ๆดังนั้น ยูเว่เนี่ย ถ้าเจอกับแมนซิตี้ยูเว่ได้เปรียบเพราะเหตุว่ายูเว่เนี่ยสามารถพักผู้เล่นได้ในลีก แต่แมนซิตี้เนี่ยไม่สามารถพักผู้เล่นได้ถ้าเป็นซีซั่นที่ผ่านมา สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ยแมนซิตี้เนี่ยทำแต้มทิ้งขาดก็สามารถ drop ผู้เล่นพักผู้เล่นตัวที่สำคัญสำคัญเนี่ย ไว้เพื่อเล่นใน UCL ได้แต่ตอนนี้ liverpool กดดันมาขนาดนี้ทุกเกมมันต้องเน้นทุกเกม ปรากฏว่าเมื่อไล่ดูเนี่ย ในแปดเกมที่เจอเนี่ย มีเกมที่พอที่จะจัดสามแต้มให้ได้แบบ ไม่ต้องกังวลอะไรไม่ต้องคิดเยอะก็คือเจอฟูลแลมกับคาร์ดิฟ แต่เจอคริสตัลพาเลซเนี่ยก็เคยแพ้กันมาแล้วนะครับเจอท็อตแนมฮอตสเปอร์ ไม่ง่ายแน่ครับเพราะมันต้องเจอสามเกมเนี่ยโดยมีทีมอย่างพาเลซเนี่ยคั่นอยู่ แล้วยังไปเจอ ทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแนแมนเชสเตอร์ดาร์บี้อีก ทุกเกมภายใต้เงื่อนไขใน premier league ต้องชนะทุกเกม การพักผู้เล่นเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลย และเมื่อต้องไปเล่นในรอบรองชนะเลิศกับยูเว่ซึ่งไปเล่นนันปลายเดือนนี้ นะครับไปเล่นกัน สามสิบ หรือ หนึ่ง พฤษภา การที่ไปเล่น ในกับยูเว่เนี่ยแล้วต้อง เอาชนะจาก ผลรวมของสกอร์สองนัดไม่ว่าจะเป็น away goal หรือยังไงก็ตาม แมนซิตี้ก็จะเสียเปรียบ ยูเว่อีกเพราะเหตุว่า ยูเว่เนี่ยสามารถพักผู้เล่นสำคัญได้แต่แมนซิตี้เนี่ยจะต้องจัดเต็มทุกเกม และเตะทีมากตอนนี้ ช่วงนี้เนี่ยยูเว่นี่เริ่มพักแล้วรักษาความสดของผู้เล่นไว้ ความสดเนี่ยเป็น key สำคัญถ้าจำได้ซีซั่นที่จ่ามูพามิลานเนี่ยคว้าแชมป์ UCL ได้ด้วยการเอาชนะ บาร์เซโลนาได้เนี่ย ในรอบที่ รอบรองชนะเลิศที่อินเตอร์มิลานเจอกับ ทางบาร์ซ่าเนี่ย ตอนนั้นมันเกิดภูเขาไฟระเบิดอยู่ที่ไอซ์แลนด์แล้วเถ้าหมอกเนี่ยมันปกคลุมท้องฟ้าเครื่องบินเนี่ยงดบิน โดยเฉพาะในโซนที่จะต้องบินผ่านตรงนั้นกลายเป็นว่า บาร์ซ่าเนี่ยต้องเดินทางโดยรถยนต์ มาเยือน อินเตอร์มิลานของจ่ามู สภาพนั่งรถ สองพัน กว่ากิโลนะครับนั่งรถ ในลักษณะอย่างนั้นกับการนั่งเครื่องบินเนี่ยแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่นั่งรถในข้ามวันข้ามคืน สภาพร่างกาย ที่นั่งรถหลังขดหลังแข็งนั่นแหละความสดมันหายไปและท้ายๆเกมเนี่ย อินเตอร์มิลานก็สามารถบดเอาชนะด้วยสภาพความสดที่เหนือกว่าแล้วก็แท็กติกที่เขี้ยวของจ่ามู ในช่วงนั้นเนี่ยบาร์เซโลนาเนี่ยคือเต็งหนึ่งใน UCL สภาพความสดสู้ไม่ได้ เช่นเดียวกันกับ กรณีแมนซิตี้ที่จะเจอกับ ยูเว่นี่แหละนะครับ เพราะต้องคิดว่าคู่นี้ผ่านคู่ต่อสู้ได้แน่นะครับ ทางแมนซีเนี่ยโอกาสผ่านสเปอร์เนี่ยมันก็สูงกว่าสเปอร์ผ่านแมนซี ดังนั้นถ้าจะเอาสี่แชมป์ โจทย์ข้อแรกในรอบแปดทีมก็ต้องผ่านสเปอร์ก่อนจากนั้นก็ไปเจอยูเว่แต่ยูเว่ได้พักสิ พักผู้เล่นสำคัญ แมนซีพักไม่ได้เลยต้องเน้นทุกเกมเพราะแรงกดดันที่ liverpool เนี่ยสร้างไว้ ทีนี้ ใน premier league เองเนี่ยเกมยากๆเมื่อดูไปแล้ว ต้องบอกว่า จนกระทั่งไปถึงวันที่สิบสองพฤษภาเนี่ย มีเกมที่ค่อนข้างดูแล้วง่ายนะมีก็คือเกมไปเยือนฟูแล่มกับคาร์ดิฟเปิดบ้านเจอคาร์ดิฟ เท่านั้นเองนะครับจากนั้นเนี่ย เกมที่ยาก ในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ยากแน่นะครับเกมเจอสเปอร์ก็ถือว่า ในสามเกมอ่ะมันต้องเจอกันสามเกมเพราะฉะนั้นถ้ามัน แพ้ชนะกันยังไงก็ตามมันจะต้องมีการแก้เกมการเล่นกับทีมเดิมๆซ้ำๆเนี่ยเขาจะมีวิธีการแก้หมากกันนะสิ นี่คือโจทย์นะครับ จากนั้น การที่จะต้องไปเยือนคริสตัลพาเลซทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยเคยแพ้คริสตัลพาเลซมาแล้วนะครับเจอเบอร์ลี่ถ้าตอนนี้เบิร์ตอนนั้นเบอร์ลี่เนี่ยต้องการสู้ตายเพื่อหนีตกชั้นเนี่ย ลูกหนัก ลูกโหดเราก็รู้ๆอยู่ว่าเบอร์ลี่เนี่ยเล่นบอลแบบไหนนะครับ เจอเลสเตอร์อาจจะง่ายหน่อยเพราะเจอเลสเตอร์เนี่ยเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์แต่ ก็ ย้อนกลับไปดูเกมที่เจอคริสตัลพาเลซก็เปิดบ้านเจอทีมของปู่ลอย ก็แพ้ไป และ ถ้า ผ่านไบรตันไปในรอบรองชนะเลิศได้เกมสุดท้ายเนี่ย ผมเชื่อว่าไบรตันเนี่ยมันจะได้ด้วยความรู้สึกที่แบบยังไงก็ไม่ยอมก็ต้องขอเอาคืน แต่ถ้า ในรอบรองชนะเลิศ ไปแพ้ไบรตัน เกมที่เล่นกับไบรตันในนัดสุดท้ายเนี่ยอาจจะง่ายหน่อยเพราะไบรตันเนี่ย ก็จะขาดแรงจูงใจที่มากพอ จากภาพรวมที่ผม วาดภาพขึ้นมาให้ดูเนี่ย สภาพ ที่แมนซิตี้กับ liverpool เนี่ยมันบดบี้กันในลักษณะมันทิ้งกันไม่ขาด มันตามเกาะกันอยู่อย่างเงี้ยเมื่อเทียบกับทีมอื่นนะครับอย่างสเปอร์เนี่ย ต้องลุ้นเกาะ top four แต่การที่เจอกับแมนซิตี้สามเกมเนี่ยมันจะตัดเรื่องอื่นออกจากสมองอยู่แล้วนะครับ เหมือนกับแมนซิตี้เจอสเปอร์ก็ตัดเรื่องอื่นออกจากสมองโจทย์ คือใน premier league แมนซิตี้ห้ามแพ้ ห้ามเสมอ เจอกับยูเว่อีกสองเกม ก่อนที่จะไปเล่นนัดชิงในวันที่หนึ่งมิถุนายน นี่คือสถานการณ์ที่แรงกดดันที่ liverpool เนี่ยสร้างให้กับแมนซิตี้ และ เก้าเกมคลิปนี้เนี่ยยังไงก็ตามมันก็ขึ้นก่อนวันที่แมนซิตี้เนี่ยจะไปเยือนฟูลแลม เก้าเกมที่มันเป็นโจทย์ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ทำไมมันถึงต้อง เจอแรงกดดันหนักหนาขนาดนั้นพักผู้เล่นไม่ได้เลยก็ด้วยสถานการณ์ที่แมนซิตี้กับ liverpool เนี่ย มันบดบี้กันไป โอกาสที่จะไปถึงสี่แชมป์เนี่ยก้างขวางคอที่สำคัญที่สุด ก็คือ liverpool นี่แหละ สวัสดีครับ